ชาร์จไปสวยหัวแตกเป็นไงคนดูเปิดเผาแบบนี้ตายตาหัวแตกครับ เฮ้ยชืบเป็นไงพุ่งเข้ามาหาอย่างรวดเร็วสวยงามครับคนดู มันถึงเวลาแล้วนะครับที่ในคลิปนี้เนี่ยพี่จะได้กลับมาเล่นดาบเก่าๆแล้วนะครับคนดูหลังจากที่คลิปที่ผ่านมาเนี่ยพี่ก็เล่นแต่ของใหม่ๆนะครับคนดูก็อย่างที่ทุกคนรู้ไปนะก็ blox fruits อัปเดตนะครับมันก็ได้แบบว่าเปลี่ยน skill rework skill แล้วก็โมเดลดาบด้วยนะทุกคนโมเดลเฉพาะบางดาบนะทุกคนก็คลิปเนี่ยวันนี้อุ้ยมีคนท้า พี วี พี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดคลิปก่อนก็คลิปในวันนี้นะครับพี่ก็จะมาเล่นสายดาบนั่นเองนะคนดูซึ่งดาบที่พี่จะมาเล่นในวันนี้เนี่ยเป็นดาบเติมของเรานั่นเองนะคนดูซึ่งเป็นดาบที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีนะครับนั่นก็คือดาบนี้นั่นเองนะคนดู Dark Blade ของพี่นั่นเองหรือโยรุดาบโปรดนะคนดูซึ่งผมว่าโมเดลมันค่อนข้างสวยเลยนะพอใส่ฮาคิเนี่ยโคตรเท่ดูดิคือตอนแรกผมว่าจะเอาสีขาวมาได้แหละแต่ว่ารู้สึกว่าสีเขียวมันดูแบบ original มากกว่านะคนดูก็เลยแบบเออเอาสีเขียวดีกว่านะครับคนดูซึ่งผมบอกเลยว่า patch นี้เนี่ยโยรุโกงมากนะคนดูเพราะว่ามันชาร์จ skill ได้นะมันชาร์จ skill X แล้วก็ปล่อยไปอย่างรวดเร็วนะคนดูเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูแล้วกันนะก็เอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ก่อนเลยนะคนดูแล้วกด subscribe กดกระดิ่งด้วยคือบางคนเนี่ยมาดูช่องผมใหม่ๆนะตอนอัปเดตของ blox fruits เนี่ยคือแบบมาดูเฉยๆไม่กด sub นี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคือมีมือไว้ทำอะไรอ่ะทุกคนฮะคือมึงมีมือไว้ชักอย่างเดียวเหรอ <laughs> มึงก็ต้องกดไลค์และกด subscribe ช่องกูด้วยดิน้องโอ้โหโอเคนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่จะมาล่าค่าหัวด้วยดาบโยรุนั่นเองนะครับคนดูเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนผลเป็นอ่าผลนวดดำก่อนนะทุกคนเอ้ยไอ้นี่มันจะบวกอย่างเดียวเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยนายนายจะเอาอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บของก่อนลุกลี้ลุกลนไปหมดแล้วเป็นมันเซียนมากเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะทุกคนซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เล่นหมัดใหม่นะผมเล่นหมัดก้อนนะมันจะได้แบบสะดวกต่อผมไหม โอ้ย มานี่มา นี่ไงโยรุเปลี่ยนใหม่แล้วเว้ยโยรุเปลี่ยนใหม่นะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะว่ามันเปลี่ยนใหม่ยังไงนะครับคนดู เอ้ยเอ้ยอันนี้ดาบอะไรวะซันไดหรือวันโดวะอันนี้ผมไม่รู้นะผมเล่นให้ดูนะทุกคนเนี่ยมันชาร์จได้ดูชาร์จปึ๊บนี่เอาโอ้โหแม่ง ทำไมกูต้องมาเจอผลกวนตีนแบบนี้ แล้วเปิดคลิปมากูเจอคนแบบนี้แม่งไม่ให้กูโปรโมทไก่ตันเลยทุกคนอย่าลืมไปซื้อไก่ตันร้านพี่ด้วยชาร์จครับชาร์จปล่อยไว้โอ้โหไม่โดนได้ไงนี่ไง เดี๋ยวรู้แพทนี้โกงตรงที่มันชาร์จได้นะครับ โอ้ย ชาร์จไปโอ้โหเน้นๆน่ะ ผมไม่รู้ว่ามันแรงขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามันแค่เพิ่มความเร็วเฉยๆตายซะแบะเอ้ยไม่ตายอ่ะไม่น่าอ่อนข้อให้มันเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะปิดฉากมาด้วยโยรุแล้วกันนะครับ สามสองหนึ่งแบะผมมันชอบสู้ในโลกมิตินี่เอง ชาร์จไปสวยหัวแตกเป็นไงคนดูเมื่อกี้มองทันไหมพี่ยังมองไม่ทันนะครับคนดูใครที่มองทันเนี่ยก็กดไลค์พี่ด้วยเลยไม่ว่าพี่จะทำอะไรทุกคนก็ต้องกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้พี่มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะคนดูถ้าไม่มีคนดูดูเนี่ยพี่น่าจะเลิกทำช่องไปแล้วนะครับคนดูโอเคครับก่อนจะไปดูพี่ล่าค่าหัวต่อด้วยดาบโยรุเนี่ยพี่ก็ขอฝากอะไรอย่างหนึ่งนะนี่เลยนะครับ PerKunGz Shop นะทุกคนร้านขายไก่ตันของพี่นั่นเองนะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วนะครับคนดูก็ตอนนี้เนี่ยสินค้าก็มีอยู่น้อยนะทุกคนเพราะว่าเพราะว่าของมันหามันลงยากมากเลยนะครับคนดูก็ตอนนี้เนี่ยดาบคู่เด้งเนี่ยเหลือสินค้าแค่ชิ้นเดียวนะทุกคนที่เหลือเนี่ยหมดหมดเลยนะซึ่งไก่ตันพวกเผ่า วี สี่ ขั้นสิบเนี่ยผมขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหมดเลยนะในอนาคตข้างหน้าเนี่ยพี่ขึ้นราคาแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยพี่อยากให้มันเป็นแบบช่วงโปรโมชั่นเฉยๆไงคนดูก็พี่ขอฝากร้านพี่ด้วยละกันนะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วนะครับคนดูโอเคครับคนดูตอนนี้พี่กลับเข้ามาในเกมแล้วนะเหมือนไอ้เจ้าตัวประตูนี่มันจะสู้กับพี่อีกแล้วอ่ะมันเซียนจัดเลยเดี๋ยวผมชาร์จให้ดูความโกงของมันเป็นแบบนี้แหละแต่ถ้ามันเปิดเคนมันก็แบบมันหลบได้นะทุกคนตามนั้นแหละแต่มันโกงตรงที่แบบมันตีได้โคตรเร็วโอ้ยมันกดตีนี่เฮีย นี่ไงโดนไปโง่นี่ไงนี่ไงเล่นกวนตีดีนักตายไหมโอ้โหมันไม่ตายมันจะเหลือไว้ทำซากอะไรอ่ะ โอ้ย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 โอ้โหสามดาบสามดาบนี่ผมบอกเลยว่าโกงอ้าว คุณเปิดเผาแบบนี้ตายซะหัวแตกครับ skill อย่างเวอร์แอดมินนี่ทำมาดีนะครับอัปเดตนี้พี่ให้อภัยอ้าวเอาอีกบ่เอ้ยผลเพลงโหคราวนี้มาทุกผลเลยว่ะ เออเออเออ ชาทับปล่อยไว้โอ้โหไม่โดนใครเลยเหรอ เฮ้ยทำไมผม lag ๆอ่ะ นี่ไง นี่ไงโอ้โหโดนไหม แปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อนเจนเจน ทำไมมันมีคนเยอะเหลือเกิน โอ้โอ้ อาทับปล่อยไปโอ้โหไม่โดนได้ไงวะ มึงเปิดด้วยเหรอเนี่ยไอ้พระอืมฆ่าพระไม่บาปนะครับ ไอ้หนูนี่มันต้องเจอพลังชาร์จตุ่มโดน เฮ้ยชืบเป็นไงพุ่งเข้ามาหาอย่างรวดเร็วสวยงามครับคนดูเก็บไปหนึ่งตัวนะเดี๋ยวพี่จะเก็บพระนะครับคนดูมานี่ใครเขาสั่งใครใครสั่งใครสอนให้บิณฑบาตตอนกลางคืนวะนี่ไงหัวใจไปซะมารุช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate เจ็ดเท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับมานี่เลย อ้ายเอ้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 ยกูอยากรัดอ้าวนั่นไง ได้คือไม่อยากจะทำลงทำร้ายว่ะแต่มันเป็นหน้าที่ของลูกผู้ชายนะครับ อืมนี่ไงนี่ไงอย่างเร็วอ่ะอย่างเร็ว นี่ โอ้ยติดไฟ อ่าฮะ สวยงามครับ เฮ้ยสวยเอ้ยโอ้โห ไม่ไม่ไม่ อย่าลัดผมโอ้โหจบจัด ชาร์จไปโอ้โหไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้ผมว่าว่าก็โดนเต็มๆนะ เอาโดนเฉยฆ่าได้เฉยครับคนดูเมื่อกี้นี้เอ้าแล้วกูไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยผมมาอยู่บนสวรรค์ครับอืมโอเคครับรู้สึกเหมือนพี่จะต้องรีตัวนะแม่งกูขึ้นมาอยู่บนสวรรค์เฉยเลยงงจัด แต่พามันเปิดแน่นะครับคนดู นี่ไงนี่ไงโอ้โหเฉือนชับเฉือนชับและดาบกูเฉือนชับ นี่ยัดไปยัดไปให้เต็มที่มีอะไรใส่ให้หมดก๊อกครับคนดูนี่ไง แต่ดูดูดูผมชาร์จครับคนดูอามีห้าอ๋อเฮียเอ้ยมันหลบบังอาจมาก โอ้ยโอ้ยทำไมมันตีพี่โดน เออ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 กูจะตาย ขาครับนี่ไง พี่ว่ามันแค่เพิ่มความเร็วเฉยๆหรือเปล่าไม่น่าเพิ่มความแรงนี่ไงหัวแตกไปซะอ้าวหมายความว่ายังไงเอออาจจะ what อ๋อมันมาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วผมพลาดท่าจัด ไม่ได้แดกหรอกเนาะนี่ไงเอาไปดอกหนึ่งดอกละสี่พันน่ะ จุกๆโอ้ยโอ้ยไออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนกัดโดนกัด ไอ้ยา โอเคครับรอดแล้วผมรอดแล้ว ดูครับ ชาร์จอนปุ้งโดนไหมโอ้โหไม่โดนครับ นี่โดนไปหนึ่งดอก แปลงร่างเลยครับคนดูอย่าให้เสียเวลาครับผม ชาร์จอุ้ยไม่ไม่ได้ชาร์จนะเมื่อกี้ปล่อยไปเลย ไม่ได้แดก มันไม่รอดแน่ เดี๋ยวผมจะข้ามมาด้วยพลังชาร์จของ skill X ดาบโยรุนะสามสองหนึ่ง โอ้ยไม่โดนว่ะมึงมานี่ดิมึงมานี่โอ้โหไม่ต้องชงไม่ต้องชาร์จอะไรทั้งนั้นแหละฆ่าแม่งเลยดีกว่าเสียเวลาจัด วี สี่ เอาอีกแกเจอคนได้อีกแกโอเคได้ no วี สี่ โอเค no วี สี่ โอเคครับมันเปิด พี วี พี แล้วเดี๋ยวดูนะครับว่าใครจะหน้าแตกเริ่มเลย ยิงไปหนึ่งดอก ชาร์จครับบุ้มอุ้ยอุตส่าห์ดัก อันแน่ อุ้ยอันแน่ไม่ได้กินครับ อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหนี่ดอกดอกสองดอกนะ ไปครับจุดหนึ่งอุ้ยไม่โดนได้ไง หนีจุกอย่างเดียวเลยนะ นี่ไงผมพยายามใช้ดาบฆ่ามันนะคนดู <laughs> หัวแตกจิวจะจัดนะครับไม่ใช้ วี สี่ ผมก็ชนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้กูไปเปลี่ยนมารีนอีกนี่โหจบเลยดูดิครับหมดหมดแรงอ้างแล้วเนี่ยไม่มีอะไรอ้างแล้วเนี่ยไอเนี่ย โอ้โห มันเอามันเอาจริงครับมันเอาจริงมันบ้าแล้ว มันเป็นไอ้บ้าแล้วไอ้ไง ไม่ได้แดกหรอก ไม่ ไม่ได้แดก จึ๊บ มานี่ อืมเรียบร้อยหัวแตก มันจะง่ายเกินไปไหมน้องเห็นไหมครับ no วี สี่ ไหม no วี สี่ ไหมน้องโหลมึงจะมาโอมาอ้างบายเอ่ยควายโง่ กระจอกเมื่อกี้เหมือนผมเห็นคนเปิด พี วี พี ครับลุยเลยนั่นไงมังกรมังกร แบบนี้ต้องชาร์จก่อนครับนี่เอาโอ้โหปุ่มคีย์บอร์ดกูเป็นอะไรวะฮัลโหลอืมนี่ไงหัวแตกไปไม่ได้ค่าหัวนะครับ เหมือนจะเป็นพวกค่าหัวน้อยๆนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่น่าจะ combo อุ้ยอุ้ยมัน combo จริงเออเออหลบ ชิลนะครับชิล ถ้าไม่ใช่ combo หมอแจ็คก็หลบชิลอ่ะบอกเลย มีแต่หมอแจ็คเท่านั้นครับที่เล่นมังกรโหดผมอวยอาจารย์ตัวเองครับ ทำไมโอ้โหกูตีไม่โดนเลยว่ะ ยิงแม่งเลย ดูด ปึ๊บนี่ครับแล้วก็ปาดนะปาดหนองปาดหนอง ดักโอ้ยดักไม่โดนว่ะ อุ้ยมันเผาตื่น ดูเลยครับนี่ไงมึงไม่ต้องใช้เผาตรงเผาตื่นมึงไม่ต้องใช้ no วี สี่ เอ้ยแก้วเหรอเมื่อผมเจอแต่คน no วี สี่ วะโอเคโอเคโอเคแบบสู้ไม่ได้ก็อ้าง no v ทรง วี สี่ อะครับคุณจะอ้างทำไมหนอเอาจริงผมว่าเป็นคนที่แบบเออเล่นแบบ no วี สี่ ได้นะเอาง่ายๆกูเก่งอะกูโหดมากดีเลยเจอพวกนี้ผมอยากซัดอยู่พอดีเริ่มเลยมาเลยน้อง ดูครับใส่เลยผมซัดซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยนะมามา มามานี่ บอกเลยใส่ยับ ไล่อะไล่อะวิ่งดีวิ่งดี ผมบอกเลยผมไล่ยับอะ นี่ไงอ่ะผมยังปล่อยปล่อยปล่อยชาร์จปิดโอ้โหผมกะจะปิดมันสักหน่อยเอ้าอันนี้วิ่งโง่เข้าไปโดนเองนะ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจโยนไปนะโอเคครับทุกคนผมว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนก็ล่าพอประมาณแล้วนะครับผมสำหรับดาบโยรุของเรานะที่เปลี่ยนใหม่นะครับทั้งโมเดลแล้วก็ทั้ง skill เลยนะครับคนดูสำหรับทุกคนเนี่ยคิดว่าดาบโยรุเนี่ยมันโหดขึ้นไหมหรือยังไงส่วนตัวผมว่ามันโหดขึ้นนะเพราะว่ามันชาร์จได้นะครับสำหรับ skill X นะแล้วก็ skill Z เนี่ยมันดูกว้างขึ้นด้วยนะครับคนดูก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะใครที่กดแล้วก็ไม่ต้องกดนะครับคนดูก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บมั่ว
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนม ตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าเพราะวันเวลาทำให้ผ่านการเจรจา ผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรเราไม่ใช่เทวดาอะบาง